แม่มือกี้ของเรา
อ้าวกินข้าวกับหยังกับปิ้งปลาดุกตอนนี้ปิ้งไก่ตำบักแตง ซุปบักมี่
บนบักมี นั่น
ฮะ บ่ เสร็จผู้อยู่บ้านแล้ว ปิ้งปลาดุก
ม้วน
กินกับตำบักถั่ว
ข้าบอกทัวร์เลยใช่
โอ้ตำบักแตง
มันบ่จับ
อันนี้ปิ้งไก่บ้านเหรอ
อืมปิ้งที่บ้าน
ไอ้ดำ
ซุปบะหมี่ซุปบะหมี่ผ้าดีย้อนปน ปิ้งปลาดุกบ้าน หัวไปใส่เบ็ด
ขังเต็มหน้าอยู่นวลนวล
ขังเต็มหน้าอยู่ อยู่ในไหนา
มื้อหน้าจะเอียนมาป่น